ทุกคนฝากด้วยนะใครเป็น เอฟ ซี แม่แก้มบุ๋มนะ ใครเป็น เอฟ ซี แม่แก้มบุ๋มนะถ้าแบบว่าถ้าแบบว่าเขาไลฟ์แล้วเขานั่งกินปลาหรือมีอะไรนะส่งมาให้ดิฉันด้วย <laughs> ทุกคนอย่าลืม เอฟ ซี เขาเยอะ เอฟ ซี เขาเยอะอืม คิดถึงนะคะคิดถึงนะคะครั้งหลังสุดที่ได้เจอกันก็สะพานเหล็ก ตอนยังทำรายการอันนี้นะคะทำรายการแย่งซีนอยู่
เอาพี่แก้มบุ๋มเคยมาเหรอ
มา เคยมาตั้งสองรอบนุ่น เออ
ตอนนั้น
ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะตบมือก่อน
น่ารักมาก
ตบมือด้วยมาอุดหนุนและยังส่งของขวัญให้อีกขอบคุณนะคะพี่แก้มบุ๋มขอบพระคุณค่ะ เออ พี่แพรรี่ปลากี่กรัมคะเนี่ย ปลากี่กรัมพี่แพรรี่ปลากี่กรัมคะเนี่ยสองร้อยกว่าถ้าเป็นเอ่อถ้าสองร้อยกว่าได้สองชิ้นนะคะ สองชิ้นนะคะ อ่าสองร้อยกรัมค่ะแต่ย้ำก่อนนะคุณต้องเข้าใจว่านี่ปลาอินทรีแดดเดียวนะ มันเป็นปลาอินทรีแดดเดียวนะเป็นปลาอินทรีนะเคยทานปลาอินทรีหรือเปล่าคะ พี่ต้องเข้าใจก่อนนะว่ามันคือปลาอินทรีนะ เข้าใจใช่ไหมว่ามันคือปลาอินทรีเนาะเข้าใจเนาะเออถ้าเข้าใจแล้วจบ <laughs> แล้วเดี๋ยวจะคิดว่าอ๋อแพงจังปลาเลยวะสองชิ้น <laughs> มันต้องรู้ก่อนนะว่ามันเนื้อปลาอะไรมันมีเนื้อปลาอะไรนะคะเออไม่เคยค่ะอันนี้ใช่แบบไม่ใช่อินทรีเค็มอินทรีแดดเดียวปลาสดแดดเดียวจ้ะอินทรีมีสองอย่างมีอินทรีเค็มกับอินทรีสดอันนี้เป็นปลาสดจากทะเลทำแดดเดียวแล้วก็ส่งนะคะกลับบ้านแล้วเหรอคุณแพรรี่ยังค่ะแม่มีงานเดี๋ยวมีงานวันที่สิบเก้าอีก ยังมีคิวถ่ายหนังอยู่ แล้วก็ต้องบรรยายด้วยตอนบ่ายรับงานบรรยาย กดตะกร้ากดตะกร้า
สวัสดีค่ะคุณต้าใช่ไหมคะ
กดตะกร้าให้ด้วยกดตะกร้าให้ด้วย
ครับ
ธนกรจากมอราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ
ราชภัฏเชียงใหม่ครับ
ค่ะคุณต้าค่ะพอดีที่เห็นข้อความแล้วนะคะว่าอะไรนะค่าเรือนะคะต่อหนึ่งเดือนเดือนไหนที่จะจัดเดี๋ยวดิฉันโทรประสานมาอีกทีแต่พอดีอยากจะทราบรายละเอียดเฉยๆนะคะว่าอย่างอ่าค่าตอบแทนอะไรเนี่ย
ได้
แทนที่คุณประมาณเท่าไหร่
กดตะกร้ากดตะกร้า
ได้ครับเดี๋ยวยังไงผมรีบแจ้งกลับในไลน์นะครับพอดีตอนนี้เป็น
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เออลูกค้าเลิศอะมีแบบอวยพรด้วยเดินทางปลอดภัยค่ะ <laughs> อันนี้ก็โทรมาจากไหนเนี่ย
มราชภัฏเชียงใหม่
มอราชภัฏเชียงใหม่
ใช่
โอ้ยไปไม่ไหวหรอกเชียงใหม่
อยากไปเป็นวิทยากร
อ๋อ
ปีหน้าเนอะปีหกเก้า
อ๋อโอเค
โอ้ แต่ยังไม่ได้รับ
บอกเขาว่าใกล้ๆค่อยโทรมาใหม่นะ
ใช่บอกเขาไปแล้ว
ไม่ไม่รับงานเกินหนึ่งเดือนไม่รับนะเอ้ยเกินหนึ่งเดือนแบบไกลไปสองเดือนอ่ะไม่รับเลยงานยาวๆเพราะเราไม่รู้ว่าเราติดอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวมันเป็นเป็นอันนี้เราแล้วพอเรารับงานมาแล้วเดี๋ยวมันเป็น
ไม่รับ รับแค่แบบเดือนนี้เดือนหน้าแค่นั้น
เป็นห่วงของเรา เออแค่นี้พอเดือนนี้เดือนหน้าพองานยาวไม่รับเลยแจ้งลูกค้าไปว่าอ่าเดี๋ยวใกล้ๆรบกวนช่วยติดต่อกลับมาใหม่
บอกเขาไปแล้วตอนนี้เขาอยากได้รายละเอียดอย่างเดียวครับ
อืมอืมอืม ขายดีกลมกล่อมพร้อมทานขอบคุณค่ะ สวัสดีหนึ่งพันสามร้อยท่านค่ะสวัสดีหนึ่งพันสองร้อยท่านค่ะ ดีใจเลยเมื่อกี้พี่แก้มบุ๋มมาให้กำลังใจ มาให้กำลังใจเนี่ยคนแบบ support ซับใจกันเห็นปะล่ะ
อืมดีนะ
เออเห็นปะล่ะเนี่ยแฟนดิฉันเนี่ยไปอยู่ใน ช่องเขาฉ่ำรู้ด้วยนะว่าเขาขายไข่มุก
ก็มันขึ้นไงมันกดมาแกตักกำลังตักไข่มุกขายอยู่พอดีอะ
แรงมากไม่ใช่ไปแอบอุดหนุนเข้ามาแล้วเหรอ
ยัง
อุดหนุนซื้อมาสองอันแล้วก็มาใส่คนละอัน ไปเอฟมากดตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะ ใครขับรถคะคนขับรถค่ะ
ผู้จัดการด้วยคนขับรถด้วย
คนขับรถค่ะ <laughs> ประกรณ์ไปทุกช่องเออมีคนบอกประกรณ์ไปทุกช่อง คราวที่แล้วโดนหลอกเสียเงินไปพี่มาสั่งในไลน์นี่สิพี่มาสั่งในไลน์นี่สิพี่จะได้ไม่โดนหลอกมาสั่งในไลน์เร็ว ไป สั่งแล้วชุดสองร้อยสี่สิบได้กี่ชิ้นสามถึงห้าชิ้นค่ะพี่ แต่ว่าแพ็คส่วนใหญ่จะสี่ชิ้นนะถ้าได้สามชิ้นคือต้องชิ้นใหญ่มากๆจากปลาตัวใหญ่ๆถ้าปลาตัวเล็กก็จะได้ห้าชิ้นจะสามถึงห้าชิ้นไม่มีเกินนี้และไม่มีน้อยกว่านี้แต่ถ้าแพ็คสองร้อยกรัมมาได้แน่ๆสองชิ้นอันนี้คือได้แน่ๆเลยเพราะว่ามันสามารถหาชิ้นปลาชั่งได้เพราะว่ามันแค่สองชิ้นแต่ถ้าสี่ร้อยกรัมมายากเวลามันจะหาปลาชั่งให้ได้แบบบางทีดิฉันบอกเลยนะคะว่าแอดมินดิฉันมันก็แถมไปให้เยอะมากลูกค้าไปชั่งบางทีอ่ะสี่ร้อยสามสิบกรัมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกินไปให้เยอะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันที สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีค่ะ กดตะกร้าได้เลย สั่งและจ่ายตังค์แล้วขอบพระคุณนะคะ ขายของจนลืมเข้าห้องน้ำห้องท่าไปหมดเลยเนี่ยตอนนี้
เรียก
ไป
เข้าห้องน้ำ
อืมเดี๋ยวหาค่อยๆครับอีกสักแป๊บนึงอีกสักแป๊บนึงทุกคนกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะคะขึ้นฮอตสี่ร้อยหกสิบแปดแล้วค่ะไม่ต้องสนใจรับไปขายนะคะไม่ไม่ให้ค่ะไม่ได้มีแบบให้รับไปขายนะคะไม่
ไง
ไง
ต้อง
ในหน้าเลย
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่คุยกับมิจฉาชีพ
อ๋อ
ไม่ต้องมาบอกช่องทางในไลฟ์กูนะคะกูไม่ได้โง่ค่ะเดี๋ยวกูเอาลงหลุมหมดเลยอีพวกมิจฉาชีพ
เออ
อีพวกมิจจี้มึงไม่ต้องมาแบบสนใจรับไปขายค่ะอืมมึงหากินมึงไปหากินจากช่องอื่นเถอะค่ะเพราะช่องนี้ไม่มีหญ้าค่ะ ช่องนี้ไม่มีหญ้าให้รับประทานค่ะไม่ต้องมาช่องนี้จ้ะเออขายเองได้ค่ะไม่ต้องมารับไปขายค่ะ กดตะกร้าเลยทุกคนกดตะกร้านะคะ อินทรีแดดเดียวอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จเลยพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันที ใจดีกดตะกร้านะคะปลาสุกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อ ปลาสุกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเออไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยนะคะบอกแค่นี้แหละ ไม่อุ่นไม่เวฟคือทานได้เลยนะคะอืม ใจดีกดตะกร้านะคะใจดีกดตะกร้า มาเลยแล้วไป ทุกคนพร้อมส่งนะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันที หนึ่งพันสามร้อย ท่านถ้าพี่อยากทานพี่สั่งในไลฟ์ช่วงเย็นนี้เลยนะเดี๋ยวคืนนี้ดิฉันไลฟ์อีกคุณจะได้ไม่ต้องไปแย่งกับลูกค้าช่วงค่ำนะคะสั่งแล้วรอกินค่ะขอบคุณค่ะมา confirm ว่าอร่อยมากนี่เห็นไหมล่ะ มา confirm ว่าอร่อยมาก ไหนวะ กดตะกร้าเลย อยากทานค่ะแม่กดเลยเร็วเดี๋ยวตะกร้าเต็มนะ ไลน์นี้ดิฉันเอาแค่สองร้อยบ้านก่อนพอไป กดเลยเอาแค่สองร้อยบ้านก่อน เอากันแบบมักน้อยสันโดษไปก่อนอร่อยค่ะออกเจแล้วเจอกันไม่ใช่ปลาเค็มนะคะเป็นปลาสดจากทะเลนะคะไม่ใช่อินทรีเค็มนะแม่นะเป็นอินทรีแดดเดียวเป็นปลาสดแดดเดียวแล้วก็ทอดเสร็จเลยได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้ทันทีนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนแล้วขออีกสิบสองบ้านสุดท้ายค่ะ ขออีกสิบสองบ้านสุดท้ายใครใจดีกดเลยค่ะสิบสองบ้านสุดท้ายในไลน์นี้ช่วงเย็นนี้นะคะเดี๋ยวคืนนี้เจอกันใหม่นะคะขอสิบสองบ้านสุดท้ายจ้ะ
สิบสองบาท
แค่สิบสองบ้านจ้ะเชิญเลยจ้ะ สั่งแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะขออีกสิบสองบ้านพอนะคะสิบสองบ้านสั่งแล้วพร้อมทานอร่อยมากขอบคุณค่ะ อีกสิบสองบ้านนะจ๊ะ ขอเพียงแค่นิดหน่อย เออไรเดอร์สายลับขอบคุณค่ะ
เออ
สิบสองบ้านนะคะหนึ่งพันสี่ร้อยท่านขอสิบสองออเดอร์จ้ะ กดได้เลยค่ะ อินทรีแดดเดียวจ้ะ ทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลย ได้โปรดกรุณา เพราะนิดเดียวจึงเดียวคือเธอ เวลา อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟสามารถทานได้ทันทีเลยนะคะ
เดินเข้าปั๊มนี้ไหม
ใจดีกดตะกร้าได้เลย
ปตท
กดตะกร้านะคะทุกคนเร็วเดี๋ยวฉันลงไลฟ์แล้วนะคะอีกสามนาทีลงไลฟ์แล้ว อีกสามนาทีลงไลฟ์แล้วจ้ากดเลยค่ะ หนึ่งพันสามร้อยท่านค่ะอีกสามนาที ขอสามนาทีสุดท้ายจ้าลงไลฟ์แล้วจ้าสี่โมงครึ่งแล้ว สี่โมงครึ่งแล้วจ้า ใจไปให้พอ ปั๊มดีป่ะไม่รู้ เนี่ยบ่ไว้ใจงอแน่แน่ มีไหมคะมีใครจะอุดหนุนไหมคะหนึ่งพันสองร้อยท่านขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเข้า
ไปเดี๋ยวไลฟ์ให้แป๊บนึง
แค่เพียงแค่นิดหน่อยเอออะไลฟ์แล้วรอเข้ามานะอย่าเพิ่งลงนะ
ได้นานไหมเธออึเปล่า
เอออาจจะ
อ๋อเหรอ
อืม ขายให้ได้สองร้อยบ้านอ่ะตอนนี้มันร้อยแปดสิบเก้าแล้วอีกแค่สิบเอ็ดบ้าน อีกแค่สิบเอ็ดบ้านไม่ใช่ดูตรงข้างหน้านั้นไม่ต้องดูตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นมันเกินไปแล้ว
อ๋อ โอเค
เนี่ยดูตรงที่มันขึ้นตรงเนี้ยว่าว่า ตอนเนี้ยตรงเนี้ยที่ขึ้นมันร้อยแปดสิบเก้าบ้าน
อ๋อโอเคอ่าทุกคนครับสักพักคนหาย อ่าทุกคนมากดตะกร้าได้เลยนะครับทุกคนขออีกแค่สิบสองบ้านเท่านั้นนะครับขออีกสิบสองบ้านนะครับ
เข้าเข้าเซเว่นด้วย
ขออีกสิบสองบ้านนะครับทุกคนนะสนใจกดตะกร้าได้เลยนะครับ สนใจกดตะกร้าได้เลยนะครับอีกแค่สิบเอ็ดบ้านอุ้ย อีกสิบบ้านครับอีกสิบบ้าน ตอนนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบคนนะครับได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้แล้วนะครับผม เออ นะ หล่อมากก็อันนี้ก็พอทราบอยู่ครับนิดนึง อันนี้นะพอทราบอยู่ครับ อ่าสรุปเข้ามาปุ๊บคนหายปั๊บเลยนะครับปลาอินทรีแดดเดียวนะครับเฮ้ยร้อยเก้าสองแล้วเว้ยร้อยเก้าสองแล้ววู้ วู้ อ่ะเตรียมเลยนะครับร้อยเก้าสิบสองแล้วนะครับโอ้โหฝอยเข้ามามีแต่คนกดเลยเนาะ ดูดิพี่แพรรี่แกไลฟ์อย่างนานนะไม่ไม่ค่อยมีคนกดเลยโอ้ ดูดิดูอ่ะเนี่ยนะอ่ะแทนเฮ้ย ขายดีอ่ะ
ถึงยังถึงยังสะพายแกหน่อย
เฮ้ยเกินแล้วเนี่ย
เออ
โอ้ เฮ้ย เอาดี แทน สองสองหนึ่งสองแล้วอ่ะ
เออ
เอ้ย
เร็วมากนะสองหนึ่งสองอ่ะ
เออจากร้อยเก้าสิบอ่ะ
โคตรเร็วเลยนะ เออ
เห็นไหมมันอยู่ที่คนมันอยู่ที่คน
ทุกคนเซอร์ไพรส์หน่อยเซอร์ไพรส์หน่อย เออ
เฮ้ยจะถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อนแล้วหนึ่ง ถ่ายไปลงก่อน อุ้ยมันไม่เห็นว่ะ นี่เอ้ยเอาดี ขายโคตรไวอ่ะ สองหนึ่งสองแล้ว อ่ะทุกคนกดมาอีกเลยครับกดมาอีกได้เลยนะ กดมาอีกได้เลยนะครับ ว่าไงครับ
พอขอตังค์หน่อยอ๋อเอาเอาตังค์ไปแล้วเหรอจะไปซื้อกาแฟ
แกเอาไปแล้วแกไปเซเว่นครับ
ยังยังไม่ได้เข้ามา
แกไปเซเว่น อ่าทุกคนมา ไหนดูซิตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว อ่าทุกคนมาครับขออีกนิดนึงให้แกมาแล้วตกใจหน่อยเออ
ขึ้นมาแล้วตกใจ
ให้แกมาแล้วแบบเอ้ยไอ้นี่มันขายเก่งว่ะเฮ้ย
เฮ้ยนี่ขายไม่ได้เลย
เอ้ยได้อยู่พี่ตาได้อยู่แม้พี่เดี๋ยวจะโดน
อ๋อ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อน ไม่ได้อยากโชว์เลยนะครับ นี่ อ่ะทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะครับกดตะกร้าสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเมาส์ เดี๋ยวมีเรื่องจะเมาส์ทุกคน อุ้ยแต่มันพูดไม่ได้ดิอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาละเอาละ
เอาละ
โห นี่ชึบ นี่กดอันนี้ไปอีกหนึ่งที มาถ่ายไว้นะครับ มาทุกคน อ่ะตอนนี้ ขออีกสองบ้านแล้วกันขออีกสองบ้านขออีกสองบ้านนะครับขออีกสองบ้าน ตอนนี้เอ่ออุ้ยพูดไม่ได้ในนี้พูดไม่ได้อันตรายสุดๆเลยเวลาไลฟ์ในช่องนี้อันตรายมาก ถ้าอ่ามาแล้วครับอ่ะทุกคนผมขออีกหกบ้านได้ไหมอ่ะ ขออีกหกบ้านได้ไหมครับขออีกหกบ้านบอกเลยนะว่าปลาอินทรีเนี่ยชิ้น <laughs> ชิ้นใหญ่มากจริงๆก็หิวเลยนะพูดถึงอ่ะ ดูดิทุกคนเนี่ยเวลาไปส่งอ่ะทุกคนแบบเอาไปเขาเรียกว่าไงนะเอาไปเข้าแบบ เอ่อหม้อทอดไร้น้ำมันแค่นิดเดียวพอไปสักสองอาทิตย์มันทานได้เลยนะแต่ว่าเราแค่ไปเวฟแค่แบบสักนิดหนึ่งก็ยังดีให้มันมีความร้อนมาอุ้ยคนดูเยอะเห็นปะล่ะ มาดูคนหน้าตาดีอ่ะนะเออ เออน่ารักว่ะ ทุกคนฝากจะได้เป็นดาราแล้วนะทุกคนรู้หรือยัง ทุกคนฝากจะได้เป็นดาราแล้ว รอติดตามเลยนะ อ่ากดตะกร้าก่อนกดตะกร้าก่อนกดตะกร้าก่อน เอ้ย กดตะกร้าก่อนครับกดตะกร้าก่อนครับ ยินดีด้วยขอบคุณมากครับเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับเป็นซีรีส์นะครับ หอมแก้มอาจารย์แพรรี่โชว์ แล้วครับ เอ้ย รอติดตามนะครับอันนี้ฝากผลงานด้วยนะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับเป็นซีรีส์นะครับ อันนี้อันนี้ไม่แบบไม่หาแล้วนะครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยอันนี้พูดตรงๆเลยอันนี้คือจริงๆนะครับแต่รอลุ้นอีกทีนะครับว่าจะได้แสดงคู่ใครอะไรยังไงเดี๋ยวรอติดตามเลยฝากผลงานด้วยนะครับอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ มือใหม่มากไม่เคยเลยไม่เคยเรียนการแสดงไม่เคยเรียนอะไรแบบนี้มาก่อนเลยจริงๆ ก็ต้องลองดูครับว่า จะไปได้ไกลแค่ไหนเออ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับอาจจะแข็งๆหน่อยหมายถึงว่าแสดงแข็งนะครับอย่าคิดลึกนะ อ่ามาแล้วครับทุกคนขออีกสองบ้านครับขออีกสองบ้านเออ ขออีกสองบ้านเท่านั้นนะครับขออีกสองบ้านนะครับปลาอินทรีแดดเดียวนะครับเออเป็นซีรีส์นะเดี๋ยวรอลุ้นกันเฮ้ย คู่กันกับพี่แพรรี่ไม่ใช่ครับไม่ใช่แต่ว่าพี่แพรรี่อนุญาตให้เล่นครับก็เลยแบบเออได้เดี๋ยวจัดให้ จริงครับอันนี้เรื่องจริงครับเรื่องจริงไม่โม้แล้วอันนี้พูดจริงๆแต่ว่าเขาให้เก็บไว้ก่อนเขายังไม่ให้พูด อาแทนเรื่องจริงไหมอาถามจริงๆอืม
เรื่องจริงครับผมจะบอกไม่ได้เซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่แต่พูดเรื่องจริงอันนี้พูดจริงๆ
เออ
ฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่แบบยังอยู่ด้วยกันมาตลอดตลอด ผมจะดังแล้ว
เนี่ย
ต่อไปนี้เพื่อนเรียกไม่หันแล้วนะ
แต่ผมจะใบ้ให้
คนละใบ
อ๋อ
อ่ะทุกคนกดตะกร้าปลาอินทรีได้เลยนะครับอุ้ยแฟนออกมาต้องตกใจแน่เลยอ่ะเฮ้ยแฟนเก่งมากทำไมขายของได้เยอะขนาดนี้เนี่ยอ่ะเห็นว่าล่ะ ขึ้นมาตั้งกี่ออเดอร์แล้วเมื่อกี้ ไม่มีปลายทางเลยครับไม่มีปลายทางเลยครับ ใช่เออใครที่เข้ามาด่าฟอร์ดนะครับไม่มีผลนะครับเพราะว่าฟอร์ดแบบ ไม่รู้สึกอะไรหรอก <laughs> อย่าด่าเลย เวลาด่าฟอร์ดอะไรเงี้ยฟอร์ดจะไม่สี่ชิ้นประมาณกี่กรัมคะถ้าเป็นสี่ชิ้นอ่ะก็จะอยู่ที่สี่ร้อยกรัมครับแต่ถ้าเป็นสองชิ้นเนี่ยก็จะอยู่ที่สองร้อยกรัมครับอืมประมาณนี้เลยนะครับ แต่กดได้เลยนะกดได้เลยแต่ถ้าออกอีเวนต์ออกอะไรเงี้ยทุกคนเตรียมไปกรี๊ดได้เลยนะครับเพราะว่าวันที่เฮ้ยพูดไม่ได้ พูดไม่ได้ พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้ แล้ววันนั้นก็จะแต่งรอมาเลยนะครับเตรียมเลย เออว่ะแต่มันก็ต้องมาโปรโมทด้วยดิ
ใช่
เฮ้ยมึงขึ้นมาปะเนี่ย
อืม
ขึ้นมาได้มาถ่ายวิดีโอให้หน่อย
ได
แต่ให้มันเป็นการเป็นงานหน่อยแทน
้ ได้ได้ได้
โอ้โห ทุกวันนี้แบบคลิปน้อยมากเลย ไม่ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเลยโอ้โหอุ้ยขอบคุณครับใครกดเนี่ยน่ารักมากเลย
ได้ ได้
ยินดีด้วยค่ะขอบคุณมากครับจริงไหมเอ้าฟอร์ดจะโกหกทำไมแล้วฟอร์ดพูดจริงๆ เธอได้กระตุ้นต่อม เผือกฉันนะเอาฟอร์ดพูดจริงๆเอาไม่ได้โกหกนะเนี่ยฟอร์ดพูดจริงๆอันนี้ฟอร์ดสาระเลย
กระตุ้นตอบได้ด้วย
เออ
โดนเส้นเลย
กระตุ้นต่อมน่ากินจังกดตะกร้ากดตะกร้าได้เลยนะครับพี่อ่ะผมขออีกสักนิดหนึ่งแล้วกันขออีกสักสองสามบ้านไปให้แบบพี่แพรรี่ได้แบบ อ่าฟอร์ดพูดตรงๆฟอร์ดพูดตรงๆฟอร์ดไม่ได้โกหก พูดจริงๆนะเนี่ยฟอร์ดพูดจริงๆ อ่าทุกคนกดตะกร้าปลาอินทรีได้เลยนะครับกดตะกร้าปลาอินทรีได้เลยนะอันนี้ถุงนี้นะครับสี่ร้อยกรัมนะครับราคาสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับมีสี่ชิ้นนะครับสี่ร้อยกรัมนะครับสนใจกดตะกร้าได้เลยนะครับพี่น่าน่าทานมากเลยขอบคุณมากครับน้องฟอร์ดน่ารักมากอุ้ยขอบคุณมากครับพี่ น้องฟอร์ดเป็นคนที่ไหนจังหวัดบุรีรัมย์ครับปลาอินทรี เอ่อกดตะกร้าในนี้เลยได้ไหมครับกดได้เลยนะครับทุกคนน้องฟอร์ดน่ารักมากครับอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับน้องฟอร์ดหล่อมากน้องฟอร์ดน่ารักมากอุ้ยขอบคุณมากครับน่ารักมาก
แปลกๆละ
กดแล้ว <laughs> เอ้าน้องฟอร์ดน่ารักมากเอ้าเนี่ยไม่ได้คนชมเลยดิ
แปลกๆละไม่ถ่ายละ อ๋อ
เออ
โอเคโอเค
อืมไม่มีคนชมปลาชมอะไรเลยนะครับ เออ เฮ้ยฟอร์ดไม่ได้โกหกอันนี้ฟอร์ดพูดจริงๆทุกคนเดี๋ยวรอดู อ่านเม้นทิป กดน้องฟอร์ดตะกร้าไหนคะอุ้ย พอดีว่าฟอร์ดมีแฟนแล้วอ่ะทำไงดี เออแล้วแบบเป็นคนที่แบบไม่ได้เจ้าชู้อะไรอย่างนี้ด้วยอืม ก็แต่กดตะกร้าปลาไปก่อนครับตอนนี้กดตะกร้าปลาไปก่อนนะ กดจริงค่ะสี่ร้อยเอ้ยขอบคุณครับพี่พิมพ์นิยมเอ้ยน่ารักหุ่นดีมากเป็นคนแบบออกกำลังกายด้วยใช่ไหมดูทรงแล้ว อ่ากดตะกร้าปลาได้เลยนะครับ <laughs> อ่ะพี่เบลลี่คงตกใจอ่ะเฮ้ยแฟนฉันขายของได้เยอะมากเลยอะไรเงี้ยแต่เชื่อไหมแกไม่ชมหรอกแกจะวีน แกจะแบบอุ้ยขายไม่ได้เลยอะไรเงี้ยคอยดูแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเดี๋ยวอ่ะพูดตรงๆพูดพูดจริงๆอุ่นยังไงคะก็เอาสามารถแบบอ่ะ สามารถแบบอันนี้ตัดตรงนี้ออกไปได้แล้วก็ถ้าเราจะกินอ่ะผมคิดว่าพี่อ่ะกินสองชิ้นใช่ไหมถ้าสมมติพี่กินสองชิ้นพี่ก็เอาไปเวฟก่อนสองชิ้นส่วนที่เหลือพี่สามารถเอาไปแช่ตู้เย็นได้ครับเอาไปแช่ตู้เย็นเสร็จปุ๊บพี่ก็สามารถเอาอันอันเนี้ยพี่ก็เก็บไว้ในถุงใช่ไหมพี่ก็เก็บไว้เสร็จปุ๊บนะถ่ายคลิปแล้วแทนแทนถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิปแล้วเตรียมอ่ะนี่มึงเตรียมเลยเร็วๆเชื่อกูแกถ่ายคลิปแล้วมึงต้องเร็วๆเอาเร็วๆกดเลยอ่ะทุกคนครับอ่ะเตรียมเลยนะฮะนี่เลยนะครับได้กี่บ้านแล้วครับตอนนี้นะครับโอ้โหได้สองร้อยกว่าบ้านแล้วนะครับเออนะครับ
อ่ะ แฟนไปขี้ก็ต้องขายปลาให้แฟนนะคะ
นี่กดตะกร้าได้เลยนะครับทุกคนน้องฟอร์ดน่ารักมากขายดีปังๆนะครับอ่ะยังไงครับ
ทุก ทุก ทุกเวลาต้องเป็นเงินเป็นทอง
ถูกต้องครับพี่แพรรี่
เออนี่ให้เวลาไปขี้แป๊บเดียวก็ต้องขายเหรอ
เออ ใช่ครับเพราะว่ามีแฟนขยันเราก็ต้องขยันเหมือนแฟน
เอออ่ะแล้วถ้าคนที่เขาอยู่ในเพจทำไง
ถ้าอยู่ในเพจเราก็ต้องกดครับปอปลาหนึ่ง
เออแค่นี้พออย่าพูดเยอะเดี๋ยวพูดเองพิมพ์ปอปลาหนึ่งได้เลยนะคะอุ้ยปลาชิ้นใหญ่มากเดี๋ยวดูหน่อย
แค่นี้พอใช่ ชิ้นใหญ่มากอืม
ปลาอินทรีแดดเดียวนะคะทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟคือกินได้เลยทันที
ถูกต้อง ทานได้เลยครับ
สนใจกดปอปลาหนึ่งมาค่ะนะคะแพ็คแพ็คใหญ่แบบนี้นะคะสี่ร้อยกรัมนะคะน้ำหนักสี่ร้อยกรัมจะได้ปลาอินทรี
ใช่ ถูกต้องครับ
สามถึงห้า ชิ้นสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นปอปลาหนึ่งมาเลยครับ
อ่า ปอปลาหนึ่งมาเลยครับ
ขยันนะฉันไปขี้แป๊บเดียวเองนะ
แต่ว่าได้เป็นสองร้อยกว่าบ้านแล้วนะ
ฉันขายไว้ค่ะ
เอ้าพอได้สองร้อยกว่าบ้านตอนเธอขายไว้มันได้ร้อยเก้าสิบ
โอเค
อันนี้สองร้อยห้าสิบแล้วนะครับ
แล้วก็ creator เออ creator creator นี่ค่ะ creator
เออ
เออ
เออ creator มีแต่ creator
ครับ
ครับแต่ถ้าใครไม่อยากเอ่อถ้าใครไม่อยากกดปอปลาหนึ่งนะครับสามารถกดตะกร้าในนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เอ
ทุกคนดูนางเก่งมาก เอออ่ะกดตะกร้าค่ะในนี้กดตะกร้าค่ะนี่
อ ใช่กดตะกร้าได้เลยนะครับ
เอออุ้ยคนดูเยอะ
เอ้ยธรรมดาที่ไหนล่ะ
อ่ะคนฉันหายไปไหนหมดล่ะ
อ้าวเธอดู
<laughs>
นี่เห็นปะล่ะ
เออเก่งมาก
อ่ะ เก่งสิอ่า
ทุกคนแต่ปลาน่ากินมากดูดิ
เฮ้ยปลาหรือคน
อีปอปลาหนึ่งปอปลาหนึ่ง
ปอปลาหนึ่งครับปอปลาหนึ่งเอ้ย
ปอปลาหนึ่งมาเลยค่ะ
นี่เลยอ่าดู
อ่ะพอแล้วมั้ง
อ่าดูดูดูนี่เห็นปะล่ะเมื่อกี้
ไม่ใช่เมื่อกี้มันก็สองร้อยแล้ว
ไม่ใช่ฝันเมื่อกี้สองร้อยกว่าเอาเธอดูอ่ะทุกคนลองกดให้ดูอีกบ้านหนึ่งดูอ่ะว่ามันขึ้นเท่าไหร่
ทุกคนขอหนึ่งบ้านค่ะกดตะกร้าค่ะ
เมื่อกี้พี่พี่ลงไปคนกดเต็มเลย
อ้าวเหรอ อีพวกนี้ต้องโดนสั่งสอน
<laughs> เห็นไหมด่าด่าอ่ะ โอ้ยฝขายได้เยอะมากเลยอ่ะ โอ้ย
เออ
เจ๊ดูดิน่ารักเนาะ
ไม่ตื่นหลับลึก
อืม
นี่ไงสองร้อยเจ็ดเอง
อู้ ก็ได้ตั้งเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะพอแล้วขอบขอบคุณเขาไป
เก้าสิบก็ได้ตั้งยี่สิบบ้านเนาะ
ไปไปจะเดินทางแล้วพูดเยอะพูดมากบอกเขาแค่นี้ พูดมาก
ดูเห็นไหมบอกแล้วแกไม่ชมหรอกแกวีน
พูดมากพูดอะไรโอ้เก่งมาก
พูดไม่ผิดเลย เออ
น่ารักมากอืม
โอ้ยเดี๋ยวปลิวโอ้ย
แค่นี้เร็วๆลงลง
ขอบคุณครับ